สวัสดีครับ ฮะวันนี้มาหามิมนะ
นี่ครับ
ฉายาน้ำมันเจี๊ยบ แล้วก็น้องชาย
ครับ
เจอสองหลังน้องชายเจอลังนะ
มองเดินเลยแบบเลยเลยอ่ะ
เดี๋ยวไป ไปดูน้องของน้องชายด้วย
อยู่ต่ำๆปะล่ะ
อืม
ไหนดูดูลังดิ
เห็นแล้วจะมาบอกว่าพาไปตี
แก่นะครับผมแต่หัวน้ำสุดยอด
ลำมานี่
นะครับผมน้ำเต็มเลยปะ เป็นน้ำดอกอ่าอะไรวะ
ติดมือติดหมา
เออต้นหมูต้นหมานะครับผมหน้านี้ ไปเดี๋ยวไปลุ้นอีกลังครับผม โอ้น้ำทั้งนั้นเลยมั้งนะในหลอดนะใช่สิใส่แนวเลย ไปครับผม ลังที่สองครับผม นี่ เดินผ่านไปแล้วแท้ๆตัวเข้าตัวออกนะครับผม ออกช่องเนี้ย เออมาแล้ว ก็ลังพอประมาณนะครับผม ไม่ใหญ่ถึงเมื่อกี้นะครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นกัน
ถ้ามันไปเหยียบ
ก็ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผม
มาอีกแล้วจะเล่นมุกมาอีกแล้ว
ในช่องโยชิ ชาแนลสายล่าผึ้ง นะครับ คนดูเข้ามาดูเยอะๆหน่อยนะครับผม
กิ่งพาดหัวน้ำแตก
ไม่ค่อยมีคนดูเลย คลิปเราเนี่ย
เฮ้ยพี่หัวน้ำ กิ่งเล็ก พี่หัวน้ำแล้ว
อืม
โอ้ยหลังขาวสวย เอ้าไม่ใช่หลังนี่วันนี้มันไอ้โม่ง นู่นนะครับผม
ไม่พูดเสียงแบบเมื่อกี้ต่อ
หัวน้ำปิดตาดีว่ะ เดี๋ยวซูมก่อน
มองนอกเหมือนเล็กเนาะพอเข้ามาใหญ่
นู่นหัวน้ำปิดตา
เห็นอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นนะเห็นตัวเข้าออก
ก็ทีมผมนักล่าหาหน่อยนะครับ
นะพี่เอาตัดสีเขียวเอาแต่งขึ้น
เมื่อกี้เจอผึ้งหนึ่งรังแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู มันใหม่เดี๋ยว คนจะดู YouTube ผมเดี๋ยวเอามาตีก่อนผมจะไม่ได้แดกครับ หัวน้ำใหญ่ดีนะครับผม ก็มาดูหน่อยโอ้ สุดยอดสวยงาม อ่ะพลิกตัวดิ นี่นะครับผมถอด ก็โอเคอยู่อ่อนกินได้นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ
เอาพี่
โอ้เจออีกแกเดินเลยมีหมดเลยโอ้โหนี่หัวน้ำสวย
อันนี้ผม
นี่ ดูครับ
ตักหนึ่งตวง
ไหนดูดิ
อากูไปหนึ่
โอ้โหเดินเลยมิมกันหมด
งตังตวงตังตวงหนึ่งหนึ่งนั่ง
ไม่เห็นมิมกัน เนาะแต่ตัวถอด นะครับผมแต่หัวน้ำ
นี่ครับ
work ครับผม ไป
ลูกบอลบอลเฮ้ย
ลุยกันต่อเฮ้ยดูล่วงไปนู่นแล้ว ทำให้ดี ดึงน้องขึ้นมาดิ ลวงไปแล้วตัวเล็ก โอ้โห วันนี้ทำไมเดินเลยมิ้มไม่รู้ครับผม นี่ ที่ตอนมาดูไม่เห็นนะนี่ย้อนกลับมาดูกันใหม่ไม่แน่ใจเลยมาเจอกันเลย โอ้โหไม่งั้น พลาดหมดเลยนะเหมือนทิ้งมิ้มเลย มิ้มเยอะนะครับผม
ขาวเด้อหลังเนี้ย
แต่เลยมิ้มกันหมด ให้เจ้าตัวเล็กจัดการ
เอ้ยอันอะไร
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะกลุ่มเดียวหกเจ็ดหลังเลยนี่อีกหลังนี่ อันนี้หลังบกควายนะครับผม ไอ้หลังเมื่อกี้เจ้าตัวเล็กบอกตีเละหมดเลย โอ้โหไม่มาอะไร สุดยอด
ใช่ไหมตรงนู้นอ่ะ
เยอะครับผม
พ่อตรงนู้นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่มีว่ะ
เนี่ยมันมองไปเหมือนจะใช่ เห็นไหมเนี่ยร่องเนี้ย
ไม่มี โอ้โหมีเยอะมีเยอะ หกเจ็ดหลังซ้อนกันเลยนะครับผม
อู้หนูก็ขาวเลย
โอ้โหดูหัวน้ำโอ้โหทิ้งตัดดีๆนะกิ่งมันพาดหัวน้ำมาน่ะ นี่ ดูหัวน้ำไม่ใช่เล็กเลยครับผม นี่
ปากได้ป่ะ
ไหนอะ นี่ครับผมโอ้อย่างเงี้ยนะเละ นี่ครับผม ที่เจ้ารถเจ้าตัวเล็กตีโอ้โหน้ำใส่แนวเลย
เละจริงล่ะ
อืมไม่เป็นไรลูกอย่างเงี้ย
มันไกลอะพี่ตัดคอม
โอ้โห
สปริงหลุดแล้ว
ไอตัวนั้นสปริงชอบชอบหลุด กันไกลอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยหัวน้ำสวยจัด
แต่ไหมตัดสปริงเนี่ย เดี๋ยวสปริงหายใช้ไม่ได้ เขย่าให้ ใจเย็นๆ โอ้ย
วันนี้หมานเหมือนเดิมหกเจ็ดหลังซ้อนเลย ตรงนี้ มากกว่าสามหลังซ้อนเนาะ อันนี้หกเจ็ดหลังซ้อนอ่ะ เขย่าแล้วครับผม
ลองกิ่งไม้
อ่ะนู่นเป็นไง ไปเดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับผม ไหนโชว์น้ำดิเดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าโม้นี่ ปิดตาสวย
ดุ
ไปครับผม ดุเงี้ย อ่ะเอามีเมื่อกี้มาเก็บนะครับผมมาอยู่อยู่ใกล้ๆที่พักกันเลยนะครับเจ้าตัวเล็กกำลังตีอยู่แต่เสร็จแล้ว สวยไหมลูก โอ้เขาท่า เขาท่าหลังนี้เขาท่าอ๋อถอดกลาง มันไม่เน่เน่เน่เห็นลูกไฟไหมเนี่ย โยนลงน้ำไป
ปวดตูดว่ะ
เป็นไรปวดตูดอ่ะ โอ้โหหัวน้ำสวย อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
มันตียากอะหนามมันเต็มเลยแล้วก็มันอยู่ข้างในเลยอะ
อืม โอ้นี่ครับผม
แตกหน่อยนึงมั้งแหน่รอยจิ้มเนี่ย
โอ้ไม่แตกถึงน้ำลูกๆโอ้โหเนี่ย
เยอะไหม
มันเป็นหัวน้ำไอ้เป็นน้ำดอก เถาตุ้มหมูตุนหมามันจะใสอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย กินอร่อยหวาน หอมนะครับผมเหนียวไป เดี๋ยวขอไปเก็บครับผม มันมันมันหักหรือมันหล่นเอ้ย
น่าจะเขาผ่า
มันมันหล่นลงมาหรือมันยังไง
เฮ้ยหลังสวยอ๋อเขา
เนี่ยมันมาอยู่กับดินอย่างเงี้ยครับ
เขาวางไว้
โอ้เขาวางไว้
รอยเขาตีเนี่ย
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
มีน้ำอ่ะ
ไม่มีแล้ว ลองดูดิ มันหักหล่นลงมาหรือเขาวางไว้วะโอ้ยรอยเขาตีนี่ไงรอยตัดนี่
เอาลังไหมพี่
เอาไหมรังอ่ะ
เอาไปดิ
สวยด้วย
เอ๊ะน้ำมีเปล่าลองดู
เอาสิอ่ะ ไม่มีลักเนี่ยรอยใหม่ๆเลยเนี่ย นู่นนู่นรอยตีตรงนู้นนู่นนู่น
เออหนูก็มีว่ะ
โอ้จะพลาดก็ไม่พลาดเนาะ
เออนู่นนะมิ้มนะ
หมอ ย้ายรังไปพาดนู่นดีกว่าให้มันฟักใหม่ไป
ปล่อย
อืม ไปรอยก็ตีแล้วครับผมแต่เขาไม่พลาด
ก็ออกนี่
น้อยไหน ไม่มี ไม่มี
อืมจิบ
อ่ะให้น้องชายตี อย่าบุกเข้าไปงั้น ควันน้ำก่อน อู้ เดี๋ยวอ่านู่นเขาก็เจออีกแล้วเนาะ ก็ นู่นไปที่พี่มึงที่ สวยไหม ตัดปลายก่อนนะ แล้วก็มือจับปลายแล้วก็ ตัดกกจบ ชุดเมื่อกี้นะ เต็มกล่องแล้วนะครับผมนี่เอากล่องใหม่มานะกะให้ได้สองกล่องนะครับผม ไอ้โม่งก็ไม่มี
โอ้
น้ำดีไหม
สวยอะ
ไหน โอ้โหอย่างนี้ลองหู
สวยพี่พี่ดู
แต่รังมันสวย เนี่ยครับผม น้ำเยอะเปล่าวะ
เยอะเต็มหลอดอะพี่ดูดีๆดิ
ปล่อยดิ เออ อ่ะไปครับผมคลิปนี้ก็เนาะ ได้หลายลังเลยเกือบ เฉพาะกลุ่มเดียวเกือบสิบลังเนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ
หมาน
กดไลค์สับตะไคร้ด้วยนะครับผมไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองคนเขาแยกกับผมไปแล้วไปครับผม